เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับผมแคสบูเวด้านในเกม Supreme Duelst นะครับทุกคน EP ที่ 2 จากครั้งที่แล้วก็ตอนนี้ก็เกมมันก็ได้อัปเดตมาเยอะเหมือนกันนะถึงผมก็ไม่รู้มีอัปเดตอะไรบ้างนะซึ่งคราวนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น 2 คนเหมือนเดิมนะฮะแต่ผมไม่ได้มาเล่นกับไอเนมนะฮะครั้งนี้ก็เล่นกับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะฮะโอเคเขาชื่อว่าลูกแก้วว่าไงเพื่อน
มามามา
ทุกคนตอนนี้ผมก็เป็นฝั่งสีขาวดูหน้าปกตัวนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะนะนายเคยเล่นเกมนี้ไหม
มันคือตัวเหี้ยมัน กูจะเป็นดาบพิฆาตอสูร
เลือกอาวุธมั่วๆกันเลยแล้วกันนะเดี๋ยวกูเลือกก่อนนะเอ้ยมีหูยดาบซามูไรนี่เท่มากเลยว่ะเฮ้ยแต่งตัวกูต้องดาบพิฆาตศูนย์ใช่ไหมตีมดาบพิฆาตศูนย์เลย
นี่อะไรวะ สาได้เหรอ
กูเดี๋ยวกูจะนี่ไงดาบพิฆาตอุ้ย
เฮ้ย ฮาคิเหรอฮะ
หมวกแมวนี่ไอ้สัตว์
กูจะเป็นลูฟี่
บอกเลยเดี๋ยวนะ สีเขียวนี่ลายดำใช่ไหมก็จะเป็น ทันจิโร่ นี่ทันจิโร่
ใส่ฮาคิใส่ฮาคิใส่ฮาคิได้ด้วยยัดแม่
ทันจิโร่เดี๋ยวนะกูเปลี่ยนกูงงมากเลยตอนนี้อะไรเนี่ย นี่ทันจิโร่กูมันแปลกๆว่ะ จื้อจื้อจื้อแค่นี้กางเกงสีน้ำเงินจื้อจื้อนี่แค่นี้ไปเลย
ไปลูฟี่ไอ้
ลูฟี่เจอกับทันจิโร่พระเอกสองเรื่องนี้เป็นไงปานคาโนะคังงี้คังุระ
ไอ้สัตว์เจอ
คังุระแดน
ไอ้ทางรัดแดน
เคยเล่นเหรอมึงเคยเล่นเหรอ
ไม่รู้คืออะไรนะ
นิ่งนิ่ง
ไม่ครับไม่ครับ
นี่
ปานวาลีสัตว์
แค่ฟันฟันแค่ฟันฟัน
ไม่นะ
ไปเลยคาโนะคังงี้คังุระ
ว้ายไอ้กระโดดได้กูเป็นซูเปอร์แมน
ไม่ได้บินหรอกมึงอ่ะไม่ต้องกลับมาลีงน้ำเน่าตายหาไป
ว มันคือขี้มูกไดโนเสาร์
ทำไมคาโนะคังงี้คังุระสู้คาโนะคังงี้คังุระไม่ได้หรอกข้าคือผู้ใช้ดาบไง
กี่ตัวชนะเนี่ย
นี่แดกจะชนกันทำไมเนื้อ
ปานไฟสัตว์
ฟันหัวตกทะเลตายตายนะ
อะไรกูเปิดเอ็มบอท
จำได้นี่ว่าลูฟี่ตกทะเลไม่ได้ ลูฟี่ตกทะเลแล้วลูฟี่ตายไม่ใช่เหรอ
กูตก อะไร มึงก็เปล่า
กูก็ตายกูก็ตายได้เหมือนกันกูก็ตายได้เหมือนกันคนอื่นเลขบ้า
จอมโจรเลยคนแรกไอ้สัตว์
กูบอกกูคือทันจิโร่ถ้าเจอกูก็โดดได้
ไอ้สัตว์ถึงเวลาตายหมดแล้วไม่นะ
ทำไมหรอทำไมหรอ
ไอ้กี่ไม่ตาย
ทำไมเฮ้ยยังไม่ตายอีกแกนี่อึดจริงๆแกใช้ดาบเป็นก็เลยลูฟี่
อะไรเหรอกูเป็นพระเอกยังไงล่ะไอ้สัตว์
ไม่ใช่ใช้เป็นแต่หมัดไม่ใช่ใช้เป็นแต่หมัดเหรอ
นี่ลูฟี่
มันจะเป็นแต่หมัดเนอะ
ตกน้ำตายใจงู
ลูเฟอร์ทำไม กูเพิ่งรู้เนี่ยว่าทันจิโร่ว่ายน้ำไม่เป็น
มิวสิกใหม่
เกมนี้ก็ตกน้ำตายทุกคนนะทุกคนจึงจะแดกหัวแม่ง
เฮ้ยมาดีแดกหู
คาโนะคังงิคังุระ
ทางวันละไอ้เชี่ยอะไร
เชี่ย เชี่ยเชี่ยฮะ
ดาบพิฆาตสกอย
โอ้โอ้ไอ้คาสกอยแม่ง
ไอ้เชี่ย ดาบพิฆาตสกอยไง
พูดซะเสียเลยสัตว์ นะ
นี่ไง
ทำไมกูตกน้ำอ่ะ
เฮงดาบปากสกอยไอ้สัตว์
ตายโง่ๆมันจะให้แต่ตัดลูกโป่งทิ้งตัดก่อนตัด
ตัดลูกโป่งทิ้งแม่ง เฮ้ยเหลี่ยมเหรอ
ไม่ได้เหลี่ยมสักหน่อยไม่ได้เหลี่ยมไม่ได้เหลี่ยมสักหน่อย
อะไรจะเล่นครั้งนี้มากูเหรอ
ไม่ได้เหลี่ยมสักหน่อยไม่ได้เหลี่ยม
ลูฟี่ภาควานุรู้จักเปล่าสปอยหน่อยนึง
วานกที่ว่าเฮ้ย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 
สปอยอนิเมะ
เฮ้ยเนี่ยตาย
ไม่นะไอ้กูจะไม่ตาย
ตกน้ำทะเลเน่าเลย
กูจะไม่ตาย
ไม่ตายหาเลยลอยขึ้นบนฟ้าแล้วเมื่อกี้
ใครถือได้นะห้าแต้มนะ
ตัวตายเชี่ย
อะไรครับหมู
เชือด
ตบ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 หน้าแม่ง
เชือด ต้องเชือด
เฉือดหน้ามึงไอ้สัตว์ไปแดกซะ
เชือด ต้อง
ขางิวละเหรอ
เชือดฉันจะเชือดอสูรให้หมดโลกเลย
ฟันให้หมดเลยมาเถอะ
จะฆ่าอสูรให้หมด จมน้ำ
ไอ้กูจะไม่ตาย
ไม่ตาย อันนี้รอบนี้ตายของแท้เลย
เออไม่ตาย
โอเคเพื่อนนะกูรู้แล้วเพื่อนกูมีอะไรกูมีไอเดียแล้วไม่กูมีไอเดียแล้วมึงเป็นลูฟี่ใช่ไหมมึงต้องเลือกอาวุธที่เป็นลูฟี่ไว้เนี่ยอันเนี้ยแขนยืดยางยืดยางยืดเนี่ยยางยืดเป็นลูฟี่เดี๋ยวกูจะเป็นไคโดให้
สุ่มสุ่มสุ่มดีกว่า
ไคโดก็ต้องแต่งตัวเหมือนไคโดเดี๋ยวกูหาก่อนนี่หมวกนี่ไคโดได้มั้ง
เออใครดู
ไคโดนี่ต้องตัวสีนี้ก่อนนะกางเกงก็
ไม่มี
สีเทาไปแล้วกัน
เออไม่เต็มตัวเลย
อ้าว เฮ้ยกางเกงสีดำเหมือนกันเอ้าไอ้กูเปลี่ยนตัวสีผิด อย่างนี้แล้วก็กูจะใส่ฮาคิแล้วกันสองข้างเลยไปเลยเอ้ยกูใช้ดาบทำไมเดี๋ยว
ก็คือใช้ดาบไม่ได้ไหม
ไม่ กูไม่ได้ใช้ดาบ สุ่มอาวุธเลยไหมสุ่มอาวุธทั้งคู่เลยมา
มาเถอะลูฟี่เจอไคโด
สุ่มเลยมาดูนี่ไคโดเจอลูฟี่เป็นไงมันไคโดใช้คาถาเวทมนต์เปี้ยง
อะไรกันได้
เอาเลยวิงกาเดียมเรดิโอซา
ปัง
ตุ้มอ้าวไอ้เหี้ยไคโดตกน้ำตายโง่เกินไปแล้ว
ไคโดก็เวลกระโปง
มันกระจอกยังว่าเดี๋ยว
ทุบหน้าซ้ำด้วยสัตว์
เอาใหม่เมื่อกี้ประมาท
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะคงจักรสังหารนะคงจักรสังหารคงจักรสังหาร
ระเบิดนี่ ใช้ระเบิด หมัดฮาคีหมัดฮาคี
หมัดอะไรหมัดอะไรอุ้ยระเบิดที่กูจำได้หมัด
นี่อุ้ย ระเบิดฮาคีระเบิดฮาคียา ตูมโอ้ดูเลือดมึงดิ เลือดมึงแทบจะไม่โหลดเลยถ้าเมื่อ
ซ้ำซ้ำซ้ำ
กี้โดนก่อนกูก็อาจจะชนะได้นะ บินหน่อยแล้วกันไคโดบินได้มึงรู้
อมเหรอจับทุ่มแม่งเลย
เฮ้ย
บายบายเพื่อน
บินได้เว้ย ไคโดเป็นมังกรอย่าลืมสิไคโดเป็นมังกร
กูคือพระเอกอะลืมไอ้สัตว์
ยืดเดี๋ยวเขาอยู่ slow motion
ยืดเชี่ยอะไรยืดอะไรก็ทุบหน้าแม่งจับแม่งทุ่มเลย
slow motion บินได้
ไอ้จับจมน้ำเลย
จับกดน้ำเลยเฮ้ยเหี้ยเลย
โหไปวะ
ลูวี่โหดยิ่งมาจับไคโดกดน้ำตายได้งี้เหรอ
ห้าเถื่อนห้าเถื่อน เฮ้ย
นี่ไง
บัตรเรื่อง
ไคโดใช้ปืนไคโดไม่ใช้อาวุธ
หมัดอัคคี
มาทากีพองมึงจะเบลนกูแล้วยังมึงจะเบลนกู จืด
หมัดอัคคีไหมเพื่อน
นี่ไงอีกรอบนึงกูชื่อนี่กระสุนของอันนั้นกระสุนของพ่อชื่อ
หมัดอัคค
อุซบใช่ไหมอันนี้ก็บักซบ
ี หมัดอัคคีรอบนึงนี่มาถึงหมัดอัคคีกูเปล่า
นี่โอ้
หมัดอัคคีแข็งแกร่ง
ตายกูตายอีกแล้ว
หมัดอัคคีกูแข็งแกร่งไอ้สัตว์
ไม่ได้โอ้โหทำไมกูได้แต่วุธระยะไกลวะ
นี่มัน ตัวเหี้ยน่ะ เติมชื่อเอ้ยนามินามิกระบองนามิ
กระบอง
บองนาจมดึงแม่งเลยกระบองนา
กระบองนามิ กูอยากมาเล่นเลยทำไมลูฟี่เจ้าของนามิได้ล่ะ
กูเก่งไง
ควบคุมสภาพอากาศนี่
นี่
หยุดอยู่นี่นี่มึงยืดได้ด้วย
ไม่ กระบองนามิ
ยิงมันเด้งมันทะลุไม่ได้นี่หว่า
กระบองนามิ ย่อยืด
ยืด
ย่อยืด
นี่ไง
ตีมาแล้ว
ย่อยืดเหรอ
แมสกันได้กันได้
ย่อยืดกลางหัว กลางหัวตายนะน่ะตายนะน่ะ ลูฟี่จะแพ้พระเอกก็ต้องตายได้เหมือนกันนะครับพระเอกก็ตายได้เหมือนกันนะฮะพระเอกก็ตายได้เหมือนกันนะฮะทำไมหรอ
ต้องตายอย่างมีศักดิ์ศรี ตีจิ้มหน้าก่อนตาย ไอ้ยูครับเมื่อกี้เขียน
มูหลาดมูหลาดมูหลาดวัดจริงจริงจริงดาบมูหลาด
นี่มัน ตัวเชื่อกูเลยไม่มีมีป่าวะไม่มีอ่ะ
มูหลาดมูหลาดมูหลาด
ไม่มีชื่อกูลืม
กูตกทะเลได้ยากมากเว้ยวิงการเดียมเรโดซ่าไงไอ้อาวุธเนี่ย เจอกูวับได้ทำไมหรอ วับได้ทำไมหรอ
ตีกูก็พับได้เหมือนกันเหรอ กันแม่ง
ป้องกันไม่ได้เล่นฟอร์ตไนท์นะป้องกันกูเนี่ย
โอ้ไม่นะ
อะไรอะตกน้ำทะเลตายอีกเร็วง่ายจังเลยง่ายง่ายมาก
อะไรยังไม่ตายยังไม่ตายคนบินอยู่
กระดาษนี้หล่ะไม่ต้องพูดมาก นะสู้ไม่ได้ก็อย่าพูดมาก
เฮ้ยอีกแล้วมัดอาคีอีกแล้วเหรอ อะไร
หาคีทองคำหาคีทองคำ
มัดอาคี
หาคีทอง หาคีทองไอ้เหี้ยอะไร
บ๊ายบาย
ทองคำอีกแล้วจ้าแจ๊แจ๊เฮ้ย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 กดลูฟี่แบบ โหดร้าย
โอ้โหน้ำลายกระเด็น เต็มจอเลยสัส
โหดร้าย โหดร้ายไปแล้วอีกทีเดียวขออีกทีหนึ่ง
ไม่นะธนูกระโปกธนูของตัวนั้นน่ะชื่ออะไรวะมันมีตัวธนูไม่มี
เฮ้ยนี่ด่านนี้กูสร้างเองกูสร้างเองเลยกูสร้างเองไว้ด่านนี้ใช่กูสร้างเองชื่อด่านมาริโอเมาเลอร์
ด่าอะไร ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ด่านมาริโอเมาเลอร์
พี่เสียด่าเกมเขาเสียหมด
กูชื่อด่านมาริโอเมาเลอร์ทำไมเหรอ
ไอ้ยัดหน้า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 
เจอ เจอ นี่เป็นไงฮาคิ
ยัดหน้ายัดหน้ายิงซ้ำซ้ำ
โอ้ยปล่อยฮาคิเหมือน วันหยุดเดี๋ยวนี้ป้องกันฮาคิเกาะปลาฮาคิเกาะใส่
ซ้ำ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  ซ้ำซ้ำ
พ่อมึงอย่างนี้อะไรนั่งหนา
ซ้ำซ้ำ
หยุดเลยดิ
ซ้ำ ซ้ำซ้ำ
ฮาคิโรเจอร์นี่ไง
แล้วแค่นี้เองเหรอ
มันเบายังว่า
เอ้า
ไคโดตาย
มึงเจอ
มึงก็ยิงเหี้ยหนาวันนี้นี่ก็ยิงจังเลยสัตว์
เอาซ้ำ ปืนเจมส์บอนด์ อุดานนี่จำได้
นี่ มึงเจอป๊อกเด้งกูเนี่ยนี่เต็มหน้าอ๋อเต็มหน้า
เคยในทิกตอกอยู่ ยังไม่ตายยังไม่ตาย
สลับตัวหน่อย
อ้าว อ้าว
เหี้ยอะไรเนี่ย
กูตาย
จอกยิงโอ้
ไอ้สตาร์วอร์เหรอ
นี่ฮาคิทองคำ
สตาร์วอร์ดึงไปนู่นไอ้สัตว์
ฮาคิทองคำทำให้
ไม่นะ
แกหยุดชนะได้มันรุนแรงมากขนาดนั้นเลยนะบอกให้ทุกอย่างที่ฉันใช้จะเป็นสีทองเพราะฉันเคลือบฮาคิทองหมดแล้วไง
จะแพ้กันแล้วนะ
อู้ทับหัวเลยโอ
อุ้ยตุ๋ม ของโอ้ยแบบกล้องสตู้ปิด
ย มา ตบด้วยผู้กันทองคำ
อะไร
ทับหัวรอบ
ทับอะไรทับหน้ามึงไอสัตว์เปิดวาร์ปเปิดวาร์ปเปิดวาร์ปแจกวาร์ปแจกวาร์ป
ทับหน้า ทับหน้าอารักขภัยสั่งทับหลังสุบรรณ
แจกวาร์ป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 
กินนอนนั่น
แจกวาร์ปแจกวาร์ป
เจ็บวับตรงเขี้ยวโอ้ย
แจกวาร์ปเนี่ยแจกวาร์ป
นี่ก็ยิงยังเลยสัตว์
แจกวาร์ป
ยิงหน้าเก๋อ
แจกวาร์ปกูแจกวาร์ปอยู่
มึงยิงหน้าเก๋อ
อะไรอะไร
ยิงหน้าเก๋อโอ้โหได้อะไรมาก็ไม่รู้แต่ละอย่าง
แจกวาร์ปแจกวาร์ป แจกวาร์ปอยู่แจกวาร์ปอยู่แจกวาร์ปแจกวาร์ป
ตบทีหนึ่ง
จะกระโกนดังมาเลยนะเว้ย
กูจะตาย
แจกวาร์ปไปพลังแห่งวาร์ป
โอเคกระบองนามิข้ายึดนามิมาแล้วนา
ยังปืนใหญ่คุณซบนี่มาเอ้ย
มิตายแล้วนามิตายแล้ว
ปืนใหญ่ฟังกี้ปืนใหญ่ฟังกี้มาแล้ว
คูเดอะเบิร์ด
ตีลังกากลางอากาศไปดิ
กูยืดมั่ง ยืดนี่ไงมึงเจอของลูกน้องมั่งมันก็รู้สึกไงมั่งลูฟี่รู้สึกไงมั่ง
ไอ้ขวานนี้ก็ปืนลูกน้อยขวานนี้ก็ปืนนี่คือปืนกล้วยน้ำ
ก็เจอมั่งแล้วมันเป็นไงอะเจอมั่งเป็นไงกล้วยนามิกล้วยนามิมีกล้วยด้วยเหรอ
เออมีกูรู้อ่ะ
เหี้ยเลย โง่จริงๆลูฟี่ตายโง่
อ้าว มันตกน้ำตายเลย
ไม่นานมันตกน้ำตายใช่ไหม
อะไรลูฟี่วะเหี้ย เลย
นี่ไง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 
พลังแห่งตินโน
ดินหน้าดินหน้าดีกาโซโก
โอ้กระโปกไอ้เหี้ย
กี วาวารา
ตินโนกระโปก
ปับ ปับ
ตินโนเหี้ยน่ะตินโนโอ้โห
ใครดูรู้สึกใครรู้สึกสมเพชลูฟี่
ไคโลเรื่องไคโลเลยอุ้ยด่าที่นี่
ใครดูรู้สึกสมเพชนี่อาวุธไคโดของแท้เลย อันนี้อาวุธของข้าโอ
ซ้ำซ้ำยิงยิง้
ย
ยิงยิง
กูรำคาญแล้ว
ยิง
หยุดหน้า
เอ้ากูไม่ตายอ่ะ
ไง
ไคโดเหรอ
นี่ทุบ แม่งเลยชนแม่งเลยมาดิ
ยิง
มาดิวะ
อะไรไม่ตาย
มาดิ
กูไม่ตาย
มามึงมา
กูปวดโป
ไคโดก็เล่นได้เหมือนกันนะทำไมเหรอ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 
แล้วทำไมเมื่อกี้มันเหยียบไม่ตายวะ
ทำไมเหรอทำไมเหรอ
แอกกับมายี่สองก็โคตรแอกกับ เฮ้ยลูฟี่กูมาละหมัดยางยืด
ฮาคีชั้นสูง
หมัดยางยืด้
เอ ยมายังยืนพ่อกระเด็นไปนอกนู่นแล้วล่ะอันนี้ต้องเรียก
หมัดยางยืด
อันนี้ต้องเรียกว่าอะไรเจ็ตสแตมเจ็ตสแตมยางยืด
แฉม
แค่ตีอย่างงี้กระเด็นเลยไง
หมัดยางยืด
ยางยืดหยุดยางยืด หยุดยางยืดไหม
หมัด
หยุดไหมเนี่ยไม่ใช่ลุกมันไม่ใช่มันคือฮาคีทั้งนั้นเลย ฮาคีรัวๆฮาคีรอบนึง
หมัดยางยืด ไป
โอ้ไม่ตาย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 ตาย
ชนะไรสัตว์
ไอ้เหี้ยเน่าคาน้ำเลย
ซิป
ยังไม่จบยังไม่จบหรอกยังไม่จบแค่นี้หรอก
ตาเลยมา ปืนกล้วย
ระเบิดยางยืด
เรามาถึงเจกล้วยกูแน่
มึงต้องใช้ตัวอย่างเป็นยางยืดต้องพูดอย่างยางยืดหมดเลยกระสุนยางยืดอย่างเงี้ย
กระสุนยางยืดนี่กระสุน
กล้วยยางยืดนี่ไง
กล้วยงู
อุ้ยฮาคีทองคำ
หลบก่อนเลยสัตว์ไม่ให้กินหรอก
บูม ยางยืดแม่งอุ้ยอ้า
ไม่จริงขึ้นมาสิสัตว์
ไม่ตายกะ ทำไมเหรอทำไมเหรอ
ไอ้อะไร
ทำไมเหรอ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 
ได้แค่นี้เองอ่ะ มันก็เกือบตายอ่ะ
มันไม่ตายไงไม่เกือบแต่ก็ไม่เกือบก็ไม่ตายไง
พูดมากว่ะ ใช่หมูดู
เกือบไม่เกือบแต่ก็ไม่ตายไง
ไอ้นี่มัน
ทำไมเหรอทุกอย่างที่กูใช้ต้องเป็นฮาคีทั้งหมดเลยเว้ย
หมู
ส่วนมึงอะส่วนมึงก็ต้องเป็นยางยืดก็ธนูยางยืดไม่พูดเหรอ
ฮาคิเหรอฮาคิฮาคิฮาคิ
ธนู ธนูยางยืด
ปิ้ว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 
นี่ปืนฮาคีโอ้ โหขอยิงนัดหนึ่งนะยิงนัดหนึ่งนะยิงนัดหนึ่ง
ปืนโง่ๆไอ้เหี้ย
ขอยิงนัดหนึ่งดูดิมันจังเท่จริงเลยปืนนี่อุ้ยดาบ ได้เวลาไคโดกูใช้ปลาแล้ว
ตูม
เฮ้ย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 เนี่ยดาบของใครรู้ไหมนี่ดาบของโอเดงนะวะ
นี่โอเด้งพ่องฮะ
ดาบของโอเดงกูยึดมา
โอเด้งโอเด้งพ่องฮะ
โอเดงกูจะเรียกโอเดงอะมาโอเด้งโอเด้งมันชื่อลูกชิ้น
เอากูติดบั๊กกูติดบั๊กกูติดบั๊กเฮ้ย
โอเด้งมันชื่อลูกชิ้นโอเด้งโอเด้งอะ
ไม่มีศักดิ์ศรีพวก
มึงรู้ไหมเขาเรียกภาษาญี่ปุ่นโอเด้งอะโอเด้งอะมันไม่ใช่โอเด้งโอเด้งมันลูกชิ้น
ไป
กูรู้กูคิดแล้วออกเลยว่าเพื่อนเราคิดยังไงกันที่เราจับมือเป็นพรรคพวกกันมา
นี่ด่านเหี้ยอะไร
จับมือเป็นพรรคพวกกันไงตีบอดเลย
ด่านอะไรวะ
ตีบอดตีบอดไงโง่เล่นลูกอมเลยกูเล่นลูกอม
นี่คืออะไรวะไม่เคยเล่นเลย
ไปเลยมาอันนี้ก็เราก็จะมาตีบอทกันนะพี่น้องนั่นคือสถิติเก่าที่ผมทำเอาไว้นั่นคือ227ตัวนะเราต้องเอามากกว่านี้เข้าไหมลูฟี่เข้าใจไหม
ไอเบสไพ่ถ้าเกิดหายสักใบนะสัตว์
ฮะลูฟี่เข้าใจไหม
มึงใคร
ไอ้กูไคโดไงเราเป็นเพื่อนกันแล้วเราเป็นเพื่อนกันแล้วเราเพื่อนกันแล้วใช่ไคโดตอนนี้ใช้ไคโดใช้ลูกอม
กูยืมคอนมึงไงกูยืมคอนมึงเห็นกูยืม
ไม่ใช่ลูกอมธรรมดามันเป็นลูกอมวิเศษ
ฮะ
ตีหัวมันเลยตีหัวมันตีหัวมันนี่
นี่นี่
ตีมันเลยเดี๋ยวกูจับแม่งเหวี่ยงตีไง
นี่
มาดิบนนู้นมีตัวหนึ่งตัวหนึ่งเราต้องเอ้ย
เฮ้ยจัดการให้มึงใจกู
คนยักษ์คนยักษ์คนยักษ์เจอไคโดสักหน่อยก็ไม่ไหวหรอกบอกให้ พวกแกมันแค่ลูกน้องลูกกระจอก ลูกกระจอก
ไอเบสเก็บนะไอสัตว์เบสเก็บให้กูด้วยนะไอสัตว์
ลูกกระจอกกูยิงไฟได้ด้วย Fire Bolt
ไม่ใช่บอลไหมอ่ะ
Fire Bolt นี่กูพุ่งได้ กูพุ่งเหลา
ทุ่มแม่งทุ่มแม่ง
มาดีมาดีมาสิเข้ามาเลยสู้ลูกชิ้นกูไม่ได้หรอก
มาเด็กครับ
สู้ลูกชิ้นกูไม่ได้หรอก
แองกี้เบิร์ด 155 องศา
นี่
ตีลังกา 755 องศา
กูใช้อะไรดูใช้อะไรดูใช้อะไรดูโอ้ดูมึงดิมึงเก็บหมดตี้เลยใครตายก่อนขี้หมานะ
กูจะตายกูแทง
Fireball Fireball
กู
แทงอะไรมึงจะตายแล้วไอ้โง่
อะไรอ่ะกูเป็นแครี่ไอ้สัตว์
นี่ฟาดฟาดพื้นเลย
เฮ้ยเก๋าเหรอ
ไคโดกูโหดจริงไคโดกูโหดจัด
เก๋าเหรอไอ้สัตว์
ไคโดกูโหดจัดประหลัดบอกเลยกูบอกให้
อะไรไอ้สัตว์อะไร
เชียดนะเออมึงจะตายแล้วลูฟี่
อะไร
มึงหยุดเดี๋ยวนี้ลูฟี่เดี๋ยวมึงตายมึงโง่มากเลย
เมื่อกี้คอยดูป่ะเมื่อกี้ใครดูตัวจริง
มึงจะตายแล้วมึงจะตายแล้วลูฟี่มึงหยุดเดี๋ยวนี้ลูฟี่มึงอยู่ทางการทำโง่ๆมึงที่บุกเข้าไปก่อนคนอื่น
อะไรกูจะโดนไหมแล้วตัดภาคกัน
มึงจะตายแล้ว
นี่ภาควานุไอ้สัตว์
ปานโนเลยเหี้ยอะไรมึงจะตายแล้วไอ้โง่
นี่ภาควานุไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไม่มีภาคต่อมึงไปอยู่ข้างหลังกูซะ
ไม่ก็ตีแบบ
เจ้าเป็นคนที่ทำให้ข้าบาดเจ็บได้เพราะฉะนั้นเจ้าห้ามตายเด็ดขาด เข้าใจไหม
เดี๋ยวเวลายังฟังกันนะ
เจ้าห้ามตายทำเจ้าตามเด็ดขาดเจ้าคนเดียวทำให้ข้าบาดเจ็บได้ ห้ามตายไอ้เหี้ยนี่ อย่าตายลูฟี่หยุดลูฟี่หยุดฉันขอร้องฉันไม่เหลือฉันไม่เหลือใครแล้วถ้าแกตายจะไม่เหลือใครแล้วฉันจะบอกเรื่องจริง
วี แช่งคูดไงสัตว์
ไม่ มึงจะโดนตัวสีชมพูฆ่าไม่ได้มันทุเรศเกินไปมันทุเรศมากเลย ลูฟี่ ลูฟี่อย่ายุ่งกับลูฟี่กูลูฟี่ ลูฟี่ลูฟี่อย่าอยู่ห่างกูลูฟี่ มาดูฟี่
ใครโดน
ไอ้เหี้ยดิ
ไอโดตีกูตาย
มึงโง่จังวะ
แล้วใครโดตีไงไม่เคยใครโดตีเหรอไอ้สัตว์
กูต้องเปลี่ยนอาวุธแล้ว มันเป็นสองนักล่าเราเปลี่ยน
เก็บนะเบสไอ้สัตว์
เราเปลี่ยนเรื่องกันบ้างเราเปลี่ยนเรื่องกันบ้างเราจะไปเป็นเรื่องอื่น
แจ็คกูฆ่ายักษ์ไปกูจะเป็นแจ็คสเปโร่ เฮ้ยรัสเซีย
รัสเซีย
รัสเซีย
ทหารรัสเซียสองทหารรัสเซียคู่เลย รัสเซียคู่เลยรัสเซียคู่รัสเซียถอดเสื้อผ้า
เสื้อสีเขียวไหมเหรอ
นี่ไม่ใช่ก็อย่างนี้ไง
สีเขียว
สีเขียวครึ่งตัวข้างล่างถอดกางเกงทิ้งไปเลย คนรัสเซียไม่ใส่กางเกง
ใส่สัตว์
เชื่อกูกูไม่
เสียพ่อเอาหรือเปลี่ยนอาวุธพ่องะ
<laughs> กูเลยเปลี่ยนใช่ใช่เปลี่ยน <laughs>
คุย
กูโคตรโปเลยเมื่อกี้มึงดูดิ เป็นอาวุธ
เสียพ่อมาใส่เสื้อผ้า
นี่ใช้มีดเลยคนรัสเซียเดี๋ยวนะคนรัสเซียเขาใช้อะไรเล่นกันนะ ใช้มีดแหละ กูใช้
นี่ซีต้องเถื่อนๆอย่างเงี้ย
ดาบสตาร์วอลไง มาเลยเพื่อนถอดกางเกงวิ่งมาเลย
รัสเซียมึงทำให้รัสเซียอับอาย
เราเทียบกับอาร์บาค่ามอสเกามอสเกานี่พี่หมดเวเดียน
เออมันวิ่งเร็ววะวิ่งวิ่งโคตรเร็วอะ
ผมทุกคนอย่าสับสนนะผมตัวที่ไม่ใส่กางเกงนะฮะทุกคนนะเข้าใจไหม
ไอ้หน้าหี
ช็อตเลยนี่เป็นไงพลังรุนแรงมาก
กระตุกจิตกระชากใจ
ขอทิมทีนึงคนรัสเซียไม่กลัวหรอกขอแค่นี้
รัสเซียแม่นักเก็บบัวตี
ชิงฟันตีนขาด
พี่น้องพี่น้องพี่น้องคู่หูเรา
ชืบเอ้ยอะไรอะอะไรอะ
แงนนั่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 นแงน
อะไรเหรอ อะไรเหรอ อะไรเหรออะไรเหรอ
นั่น ไอ้ไคโดไคโดมาไคโดมาไอ้สัตว์
อะไรเหรออะไรเหรอใครดูมาบอใครดูตายไปหาไปแล้วเมื่อกี้
ตายเหี้ยเมื่อกี้ตัวกระทืบอยู่
มึงก็ตายลูฟี่ตายลูฟี่ตายงงๆเพราะฉะนั้นเราเป็นคู่หูรัสเซียแล้วเว้ย
ยังไม่ตายสลบสลบอยู่
เราต้องต่อสู้สองคน
กูสลบอยู่กูไม่ตายสัตว์พุ่งใหม่สัตว์
รัสเซียรัสเซียชูกาปาปิเลียน
กูยังไม่ตาย
รู้ไหมแปลว่าอะไรเลยชูกาปาปิเลียน
อันนี้ลูฟี่พัก
ชูกาปาปิเลียนแปลว่าอะไรรู้ไหม
ไม่รู้จัก
มันแปลว่า
ไอ้แค่หมูเด็กอยู่เด็กดูไอ้สัตว์
เด็กดูเยอะเด็กดูเยอะ
ไอ้แค่หมู
มันแปลไอชอบ
ชอบพี่จอน
ซับบึมซับบึมแม่นะ
ซื้อแม่กูรู้แล้วคืออะไรเฮ้ยไคโดมาไคโดมา
โบมว้า ตายหาไปแล้วทำไมกระจอกยังเลย
กูเองเก็บหมดเก็บหมดนั่นนั่นนั่น
นี่ทิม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 หมดเลย38ตัวแล้วเพื่อนเราต้องทำลายสถิติได้แน่ๆเลยจากการดูแล้วยังไงเราก็ต้องทำได้เพราะเราคือชูกาปาปิเลียน
วันนี้มัน กูคือรัสเซีย เรียกพูดไอ้สัตว์
<laughs> ชูกา
เด็กดูเยอะไอ้เหี้ย
เขาไม่รู้หรอก
เมื่อกี้มันพูดอยู่ไอ้สัตว์
มันก็ไม่รู้หรอก ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะจะโค
มันจะชอบแม่ไม่ได้นะเอ้ยไม่ใช่
นี่ชูกาปาปิเลียน
ไอ้ไคโดกูขอไคโด
เนื้อช็อต
เอ้ยต่อยทุบเมื่อกี้ตัดไคโดขาดไปแล้ว
ช็อตเลยยืด นี่
เมื่อกี้มึงตัดด้วยตัดซูมไปหา
นี่ดาบเขย่าวิญญาณ
เมื่อกี้กูตัดไคโดไปแล้ว
ดาบเขย่าวิญญาณนี่ดาบของบรูซ
รู้ป่าไคโดไม่มีหำเลย
ชีดใครรู้มีทำเหรอ
เออมันเลยไม่มีอยากมีแฟนไงเพราะมันไม่มีหำ
ทำไม
พูดจริงขนาดนั้นหรอ
<laughs> โคตรเยอะเลย อับปีจริง
มึงสังเกตอะหำไม่ตรงมึงสังเกตดิ
มันจะตรงทำไมอ่ะ
เอ้าไอสัตว์ปกติเห็นรถไฟหำตรงเห็นไหมน่ะ
มันไม่ตรง
นี่โอ้ยกระเด็นเลย
มึงอย่าพูดเรื่องโง่ๆดิ
เหี้ยเมื่อกี้กระเด็นไปเลย
มันไม่มีคำ
เฮ้ยมันไม่ตาย โอ้โห
เป็นไงทิมสองตัวติดอะครับทะลุหน้าทะลุหลังเชี่ยมดิกูดูดิดาบระบำนี้กูไม่อยากปาทิ้งเลยนี่ดีมากเลยมึงดูดิมันดูระบำแบบไล่ลำอะชวิงชวังชวิงชวังชวิงชวับชงจิงชวิงชวังชวิงชวัง
ได้ป่ะ ไง เงี้ย
นี่เป็นไงพวกมึงก็โง่พวกโง่เข้ามาเลย100 กว่าตัวแล้วเพื่อนต้องได้แน่ๆ227ตัวใช่
นี่เล่นโยคะอยู่
นี่ไง นี่ไงนี่ไงอุ้ยอุ้ยกูจะตายกูจะตาย
ดาบไล่ลำ
ไอ้ชิ้นนี่มันอึดมากเลย
ในโยคะอยู่โยคะอยู่
มันจะอึดขึ้นเรื่อยๆเลยอึดขึ้นแล้วมันอึดขึ้นแล้วมันอึดขึ้นแล้ว ต้อง2 ทีแล้วถึงจะตายมึงเล่นอะไรของมึงยืดขา
ง่วงนอน
กูยืดมากูยืดมา
ปิดพื้นปิดพื้นปิดพื้น
ยืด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 มั้งดิ
ปิดพื้น
กูยืดกูจะยืดกูยืดยังไงอะ
ปิดพื้น
ยืดกูยืดแล้ว
ปิดพื้น ปิดพื้นไอ้เหี้ยตัวมันใหญ่กว่าเดิม
ยืดไข่ยืดไข่มันอึดขึ้นด้วย
ตัวมันใหญ่เท่าควายเลย
มันอึดขึ้นด้วยอึดขึ้นด้วยเว้ยกูบอกให้
ไอ้เบ๊มึงปาออกไปเหรอ
มันอึดขึ้นมากด้วย
ปาออกไปเหรอ
เงียบๆดี มันอึดขึ้นมากเลยเพื่อนๆมาสิมาสิ
วิดพื้นวิดพื้นวิดพื้น เชเบแต่โดนหัว
มาสิ อึดขึ้นมากมันอึดขึ้นเยอะเลยเพื่อนๆอีกวันเราต้องตายแน่ๆเลย200กว่าตัว
ไอ้ โอ้เชิ
โอ้ตายพระเจ้ามึงจะตายแล้วเพื่อน
เก๋าเหรอคิดว่าท่านี้ทำอะไรกูได้
เชียดชืดกาจู
มันเพื่อน
กาจู
กูมาช่วยแล้ว
กูไม่ไหวแล้วกูตายแน่ๆเลยกูตายแน่ๆเลยกูยิงพลังให้นี่พลังขึ้นเต่า อุ้ยไม่ไหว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 จริงไม่ไหวจริง
โถมสุดตัว
ไม่ไหวจริงข้างหลังมาเร็วข้างหลังมาเร็ว
กูช่วยมาแล้วกูมาช่วยแล้ว
พลังขึ้นดาบช็อตนี่ช็อตเลย
อีกไม่กี่ตัวเพื่อน
ช็อต ไปเลย
สู้ๆไว้แค่อีกไม่กี่ตัว
ช็อตไปเลยนี่
เอาเฮ้ย เลยแล้ว
ก็เลยเร็วสวย
อ้าว
double win double one ต่อไปก็สร้างสถิติใหม่เยอะๆเลย
ไป สัก300ไหม
ช็อตมันตัวโคตรใหญ่ตัวโคตรใหญ่ดูเลือดเหลือนิดเดียวใครตายก่อนขี้หมาใครตายก่อนขี้หมาใครตายก่อนขี้หมานะขี้หมานะขี้หมาแดกขี้หมาโอเคไหมใครตายก่อนแดกขี้หมาโอเคไหม
300 ไม่ได้ถึง
โอเคไหม ใครตายก่อนแดกขี้เหี้ยไอ้โง่
เอาตายก่อนตายก่อน
มึงอ่ะมึงอะแหละ
น้ำหมูตาย
มึงอะแหละ
น้ำหมูตาย
มึงอะแหละ
มันตีกูไม่โดน
ไม่มึงอ่ะ
สุภาพตรงคลิป
ไม่ข้างล่างกูช็อตมันตายแล้วมึงอะโดนมึงโดนตัวข้างบนมันโดนหัว
ยังไม่ตายตายพ่อมันโดนสองที มันต้องสองที
ทุกคนเดี๋ยวทุกคนตัดสินเองนะว่าใครตายก่อนนะแล้วก็พิมพ์กันใต้คลิปนะสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มันต้องโดนที
subscribe ด้วยนะฮะ
แค่หมูขี้โกงเฮีย
ไม่มึงอะไรมึง